สวัสดีค่ะ พบกันใน Asia Bookie Live Thailand ค่ะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ กลายเป็นข่าวเซอร์ไพรส์นะคะ เมื่อสเปอร์ค่ะ เขาได้เดินหน้าทาบทามดึงตัวแวร์เนอร์กลับมาเล่นในอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เขาเคยอยู่กับเชลซีคู่ปรับร่วมเมืองมารอบนึงค่ะ ซึ่งทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ได้บรรลุข้อตกลงในการยืมตัวทิโมแวร์เนอร์นะคะ มาจากอาร์เบไลป์ซิกด้วยสัญญาจนจบฤดูกาลมาพร้อมกับออปชั่นในการซื้อขาดนั่นเองค่ะ และตอนนี้การเจรจาระหว่างทั้งสองฝ่ายเขาก็บรรลุข้อตกลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งไก่เดือยทองจะได้แวร์เนอร์มาร่วมทีมด้วยการยืมตัวจนจบฤดูกาลค่ะ แล้วก็จะมีการพ่วงออปชั่นสำหรับซื้อขาดไว้ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านยูโรนั่นเองค่ะ มิเกล อาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลนะคะ บอกว่าถึงเวลาแล้วนะคะที่ เอฟ เอ ควรที่จะพิจารณายกเลิกการแข่งขัน เอฟ เอ คัพนัด replay ค่ะ หลังจากที่ซีซั่นหน้านะคะ จะยิ่งมีเกมให้ลงสนามมากขึ้น เพราะว่าแชมเปี้ยนลีกได้ปรับรูปแบบใหม่นั่นเองค่ะ ซึ่งอาร์เตต้านะคะจะพาอาร์เซนอลลงสนามนัดสำคัญเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูลในเกม เอฟ เอ คัพรอบ สาม ในวันนี้นั่นเองนะคะ และอาร์เซนอลค่ะเขาเอาชนะได้แค่นัดเดียวจาก ห้า เกมหลังสุด รวมถึงการแพ้ต่อฟูแล่มเมื่อวันสิ้นปีนั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลค่ะเขาก็กำลังครองจ่าฝูงอยู่นะคะของพรีเมียร์ลีกหลังจากที่เก็บชัยชนะเหนือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปเมื่อวันปีใหม่นั่นเองค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปดแปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
แบรนเนอร์ จอห์นสันค่ะได้เปิดเผยว่าเหล่านักเตะของท็อตแนมฮอตสเปอร์ enjoy ในการได้ร่วมงานกับแอนปอสเตโคกูนะคะ แล้วก็หวังที่จะรักษาโมเมนตัมเอาไว้ค่ะ หลังจากที่ผ่านเข้าสู่ เอฟ เอ คัพรอบ สี่ นั่นเองค่ะ ซึ่งสเปอร์ผ่านเบิร์นลีย์เข้ารอบได้เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา แต่ก็ต้องพึ่งการยิงไกลอันยอดเยี่ยมของเปโดปอโลนั่นเองนะคะ ในนาทีที่ เจ็ดสิบแปด ค่ะ และนั่นก็ยังเป็นการคว้าชัย สี่ จาก ห้า เกมของพวกเขาอีกด้วยค่ะในเกมนั้น และข่าวสุดท้ายค่ะ สื่ออังกฤษหลายสำนักพร้อมใจรายงานว่าจอร์แดนแฮนเดอร์สันไม่มีความสุขหลังชีวิตที่อัลอันติฟาของซาอุดิอาระเบียค่ะ แล้วก็อดีตมิดฟิลด์กัปตันลิเวอร์พูลคนนี้นะคะ เขาก็ต้องการจะออกจากทีมเพื่อกลับสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งค่ะ แต่ในซัมเมอร์ที่ผ่านมาเฮนเดอร์สันเขายุติช่วงเวลา สิบสอง ปีในถิ่นแอนฟิลด์เพื่อย้ายไปร่วมงานกับสตีเฟนเจอราร์ดที่อิติฟากนะคะ โดยหงแดงได้ค่าตัวตอบแทน สิบสอง ล้านปอนด์ค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ สำนักข่าวทั้ง Daily Mail Telegraph แล้วก็ The Times ได้ร่วมกันยืนยันนะคะว่าเฮนเดอร์สันเขากำลังเจอปัญหาการปรับตัวที่ประเทศใหม่ค่ะ และอีกหนึ่งอุปสรรคนั่นก็คือดีลที่เซ็นกับอิติฟากเนี่ยค่ะ มีเงื่อนไขยกเว้นภาษีซึ่งจะเป็นโมฆะนะคะ ถ้าหากว่าเฮนเดอร์สันเนี่ยเขาอยู่ไม่ครบสัญญาค่ะ และถ้าหากเขาจะคิดจะย้ายออกก่อนก็จะโดนรัฐบาลสั่งเก็บเงินย้อนหลังค่ะ โดยปรากฏตัวเลขอยู่ที่ราวๆ เจ็ด ล้านปอนด์นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกัน อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยนะคะ วันนี้นะต้องไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ